อืม เรือเล็กควรออกจากฝั่งครับ เรือใหญ่ก็เช่นกัน อ้าว วิ่งมาทำไมพวก อ๋อ พลทหารประจำเรือ สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่ในเกม Kingdom ครับ Kingdom New Land นี่เห็นอย่างนี้เล่นมาเป็นหลายชั่วโมงอยู่นะเนี่ย กดเพลินๆ อืม ใกล้จะไปฉากต่อไปครับ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว ศัตรูมาแล้ว โอ้ เยอะเหมือนกันฮะ อืม แต่เรามีคาตาเพา อือกวาด โอ้โห ชำรุด ชำรุด อ้าว พี่ช่าง อือหือ ไม่ได้รับผิดชอบประตูเลย อ๋อ เยี่ย ยังชั่ว ถ้าไม่ซ่อมนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไปให้เทพเจ้าครับ ดึง อู้ ตังไม่พอ ขอยืมก่อนได้ไหม พลธนู ขอ ขอตัง เอาตังมา พลธนู <laughs> เอ้ย ขาดสองบาทพอดี ขอบคุณมากพลธนู อืม เทพเจ้าจะคุ้มครองเราเมื่อเราจ่าย เอ่อ บรรณาการให้ท่านครับ อืม ต่อเรือเรียบร้อยครับ เรือไปถึงไหนแล้ว โอ้ ไม่มีให้นี่เลย ไม่มีตังตั้งตัวให้ เฮ้ย มีไหม ช่าง ช่าง ช่างก็ไม่มี ช่างคนนี้ล่ะ อืม เขตกสิกรรม ไอ้ เรือมาถึงมือพอดีเลย นี่ครับ เขตกสิกรรมครับ นารวม ใครทำอะไรได้ต้องเอามาให้เราครับ เราจะได้เอาไปบริหารต่อ อือหือโห พี่น้องเกษตรกรโคตรขยัน มีอีกนานนึงครับผม อุ๊ย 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 ยัง ยังไม่ต้องให้เรา เหรียญเต็ม โอ้ นี่คือแนว แนวรบด้านหลังครับ แต่ว่าไม่มีอะไรจะแบบ ยังไงอะ ไม่ ไม่ต้องสู้กับตัวอะไรไง เฮ้ย ตั้ง สนับสนุนให้คนตั้งตัวได้ แล้วเขาก็จะได้มาช่วยเราอีกทีครับ ช่วยเขาให้เขา แล้วเขาก็จะช่วยเรา อืม ส่งเสริมด้านเกษตรกรรมก่อน สร้างแนวป้องกันให้ทหาร แนวหลังเราต้องแน่นครับ ถึงแม้จะไม่มีอะไรมาบุกก็ตาม พี่น้องเกษตรกร ขอบคุณมาก ไอ้ โอ้โห ไม่ ไม่ต้องให้เยอะขนาดนั้น <laughs> พี่น้องนี่สายเปย์แน่นอน เติมกำลังทหารเพิ่มดีกว่า เพราะว่าพี่น้องเกษตรเราค่อนข้างเยอะครับ อ้าว กลับบ้านดึกนะเรา เคอร์ฟิวนะเฟ้ย เคอร์ฟิว เออ ตั้งตัวเพื่อน ตั้งตัว เฮ้ย ตกใจ อื้อหือ เขตเกษตรตรงนี้สงสัยมันติดเรือครับ มันเลยไม่มาปลูกกัน เฮ้ย ไอชิบหาย โอ้โห วันนี้มันดุอ่ะ ซ่อมก่อน โห พี่น้อง พี่น้องทหาร คาตาเพาเราหาย เฮ้ย มีเรื่องจนได้เว้ย ดีนะ มันตบซับ เอาธนูเราไป ขอพี่น้องช่างเพิ่มสักสองคนครับ ต้องต่อคอตะเพาใหม่ โอ้คอตะเพาแตก ของงบจากพี่น้องเกษตรกรแป๊บ เย้ขอบคุณมาก ร่วมแรงร่วมใจดีมาก งบประมาณที่ได้มาเราจะใช้ไม่สูญเปล่าครับไม่สิ้นเปลือง อือหือขอบคุณมาก เฮ้ยเฮ้ย เงินพี่น้องไม่ควรตกน้ำนะครับ ไม่ต้องให้เราแล้วเราพอแล้ว พี่น้องนักธนูมาแล้ว พวกเองต้องวิ่งกลับไปอีกนะโว้ย เข้าไปเฮรัญยิก รุนละ ระทึกละ ครับละเพายังไม่ไปถึงไม่เป็นไร แต่เราน่าจะไม่มีคนกันสักเท่าไหร่ น่าจะแตก โอ้โห เฮ้ยช่างจะไปตรงนั้นทำไม ศัตรูมาเป็นเรื่องนะพี่ ถอย เฮ้ยมาแล้ว แล้วอุตส่าห์เปเทพเจ้าโห อยู่รับศึกกับนี่ก่อนครับ รับศึกกับเหล่าพลธนู นี่ให้ให้ให้เอาไป โอ้โหเยอะนะเนี่ย ไอ้ชิป โจนกันเป็นแถวเลย เชี่ย โอเคลำบากจนกว่านักธนูจะมาถึงหรือคาตาเพาจะมาถึงครับ ไอ้บ้าเอ้ย เราต้องรวมแรงใจครับไม่งั้นแม่งฝ่าวิกฤตไม่ได้ครับ โอ้โหต้องไปให้เทพเจ้า โอ้บรรณาการไม่พอ ไม่คุ้มครองเรา มีใครให้ยืมบ้าง ด่วนๆครับไปหาพี่น้องเกษตรกร วันนี้คาตาเพาน่าจะส่งไปถึงด่านหน้าครับ อือหือมาตั้งตัว ธนูอีกหลายด้ามเลยเนี่ย หลายคันดิ ไม่ต้องเรียกธนู เกมนี้ดีอยู่อย่างครับใช้มือเดียว มือเดียวเล่นสองเกมอะเกมมือถือแล้วก็เกมคอม โอ้โหนี่ได้พี่น้องเกษตรกร backup แล้วเนี่ยไม่งั้น ยุ่ง มาเร็ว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  เฮ้ยเฮ้ย มัน มันเป็นตัวออมเงินให้เราเหรอ พี่รีบมาโอ้โหลีลาชิบ มาเร็วโอ้โหตั้งตัวอีกคนนึง ตั้งตัวอีกคนนึงมาเป็นกองเสริม พลธนู หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ ไปดูพี่น้องด่านหน้าครับ ตึงตึง จริงๆเราควรจะออกเรือแล้วล่ะแต่เราก็อยากให้ที่นี่มันปลอดภัยครับ คงไม่ได้วิ่งกูกันแบบ ไอ้ชี้ เสียงนั้นเปิดมาแล้ว โอ้พี่ช่างมึงมึงมึงถอยถอยโว้ย ถอย เดี๋ยวโดนลูกหลงคาตาเพา เออ อาจารย์สีแดงด้วย วางตังเป็น ตัวขวางทางก่อน มาละ ลดความเสียหายด้วยการลงทุน บ้าเฮ้ย โดนไล่ ไอ้พวกปีศาจ วู้ฮู้ เอาอยู่เว้ย โอ้ยังไงต้องเปย์ให้เทพเจ้าครับ X X I I I อืม ถ้าเข้าใจไม่ผิด ยี่สิบสอง เอ้ย ยี่สิบสามวันละ ไปลงทุน เอ้ย ขอบคุณมาก อืม มันเป็นตัวออมตังค์ให้เรา งั้นเอาไปเลยพี่ วันต่อวันสินะ มาครับ ภาคเกษตรกรรมเรา สมบูรณ์ เอา <laughs> ยืนรอฮังเกอร์เลย โอ้ รวยนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูนารวมแห่งที่สองครับ <laughs> ไปให้เนี่ย อ๋อ เก็บตังค์ได้จำกัด ถ้าคาดไม่ผิดนะครับ เรือเราน่าจะ ถึงฝั่งไปเรียบร้อยแล้ว อือหือ โคตรละรวยบอกเลย โอ้โห นี่ นี่ก็ไม่ธรรมดา อู้หู อูไม่ธรรมดาแต่ละคน เก็บไม่ได้แล้วจ้า เอาไปทำทุนเพื่อน มา เย้ ยี่สิบสามวัน แล้วเรารักษามงกุฎไว้ได้ อันนี้ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ครับ แต่มันใช้เวลา แต่อีกด่านนึงอะผมว่ายากเลย <laughs> เรือเล็กควรออกจากฝั่ง จากนี่ ไปไหนดีวะ โอ้โห แสดงว่าแมปเพียบเลย เอาละครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน แต่ผมว่าน่าผมจะไปลองอันนี้ครับ เฮ้ย ประวัน ไปเจอกันครับ ราตรีสวัสดิ์ทุกท่าน